จับ สามห้าศูนย์ แซด มาตัดครึ่งเพื่อที่อเมริกาเจ้า สามห้าศูนย์ แซด ถือว่าเป็นรถที่วัยรุ่นนิยมเอามาแต่งมากๆครับโดยราคาที่ถูกขับหลังเครื่องวางหน้าจะวางเครื่องอะไรก็ได้หรือจะแปะโบก็แรงแต่ชายคนนี้ครับเขาไม่อยากเหมือนใครเขาก็เลยซื้อเจ้า Z ที่โดนชนท้ายมาในราคาแค่ สองหมื่นแปดพัน บาทเท่านั้นซื้อปุ๊บก็มาจับตัดปั๊บใส่โครงเหล็กท้ายรถเข้าไปแทนถามว่าทำเพื่ออะไรใช่ไหมครับข้อแรกไม่เหมือนใครข้อสองแกอยากยัดเครื่อง K Turbo ไว้ท้ายรถแทนเครื่อง วี คิว สามห้า ดี อี วี หก สามจุดห้า ลิตรที่ติดมากับรถแล้วถ้าใครสงสัยว่าแล้วห้องเครื่องด้านหน้ามันมีไว้ทำอะไรล่ะครับบอกเลยว่าเขาไม่ได้ยัดเครื่อง K Turbo ไว้แค่ด้านหลังแต่เขายัดเครื่องเหมือนกันไว้ใต้ฝากระโปรงหน้าพร้อมกับต่อสายเกียร์จากหน้าและท้ายรถเข้ามาในรถจะได้สับเกียร์พร้อมกันได้ครับและนี่อยากเห็นตอนขับเลยนะทุกคนว่ามันจะแรงได้ขนาดไหน แต่เอา สามห้าศูนย์ แซด มาตัดครึ่งแบบนี้ก็แปลว่ารถพี่แกเนี่ยกลายเป็น หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า แซด หรือเปล่า